ไปวิ่งดีๆเด้อ
ตื่นครับตื่นเปลี่ยนเซตด้วยครับ
ตื่นครับตื่นครับ
แล้ว
โอเซตกดยาครับ
หนึ่ง
วิ่งครับ เฮ้ยผมที่หนึ่งเฉยเฮ้ย ช้ากว่าพระได้ไงเนี่ย ช้ากว่าพระได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับมันดีเลยครับ
ตีตีตี
บัฟ
ตี
เอาบัฟไปด้วย
ใครก็ได้มาตั้งรถหน่อยครับตั้งไม่ได้
เอาสรุป มินตั้งไม่ได้ โอเคเอติตั้งไม่ได้สรุป
ผมก็
โสตั้งเอง เดี๋ยวพี่ตั้งเองหมดเลย
เอานอนเดินมากันข้างๆกันไหม
ที่หลัง
ไปประจำหน้าประตูเลยพี่สร้างให้หมดเลย
ผมเห็นมันตกนะ
ไปด้วยหน่อยสิ
เฮ้ยมันวิ่งอ้อมหลังวิ่งอ้อมหลัง
มันตกน้ำตาย
เยอะเยอะมาก
หลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ
กันไม่เข้าไป
กันไม่ให้เขา มา
ที่โดนอะไรตาย
รถน้ำเลย
นี่ครับมูหานายกอยู่ตรงกลาง
ราชาประตูราชาประตู
ราชาประตูราชาประตู
ยิงกันมา
ราชาตายป่ะ
เกิดแล้วกลับมาใหม่นะครับตีเดียวไม่ต้องเล่นนะครับตีเดียวประตู
มันอยู่ทางขวา
ราชาตาย
ทางซ้ายอ่ะเรียกว่าทางซ้ายเยอะ ตอนลงนี่ทางขวาดิ
เราจัดการให้พี่ขวาประตู
ราชาจะเกิดนะครับ
นี่เป็น
หันหน้าเข้าประตูอยู่ขวา
ขวาเยอะพี่น็อตเข้าได้เลยนะ
แต่ประตูโอเคป่ะ
โอเคครับ
2 ล้าน
ไปพระราชาโผล่ซ้าย
โอเคพี่น็อตมาน็อตมาน็อตชนน็อตจอมพลให้ พระราชา เห็นพระราชา อ่ะสองอันนี่ไง พระราชาครึ่งหลอด ราชาวินวอล์ก
ฉันไม่ลอยได้
ราชาตรงผม
ใคร ถึงมันลอยได้ ตีรถ
ต้นไม้ถึงแล้ว
ประตูเท่าไหร่ครับ
1.5 ล้านค่ะ
เดี๋ยวตั้งอ่ะ
รถตั้งคิดประตูแล้วหนึ่งคัน
ไปรถไปครับตีประตูไปเรื่อย
โดดโดด
ยังได้
ทางซ้ายเคลียร์นะข้างหลังเป็นไงบ้างอ๋อมันมีคนมาตีรถอยู่
ๆตีรถเป็นแค่
มีเพียงพุ่งไปที่เสาเลย
ของรอบมัน
เดี๋ยวน็อตเข้าประตูจะแตกเข้าไปเคลียร์ให้แล้วก็
ตอนนี้700,000แล้วค่ะ
ประตูเลยด้านหน้าประตู
ราชาตรงรถครับ
หายตัว
ราชาเป็นบล็อก
ขู่ราชาไปแอบตรงนั้นอันนี้มานี่
แสน
ประตูเหลือ10%
น้องเน่าครับเต็มตัวนะมันจะมีจะมีจีจี้ขวางหน้าประตูนะแต่อติได้เลยถ้ามีอ่ะ
เราวิ่งเข้าไปชนบับบับ
เราเข้าประตูได้เลยพี่
มาหาน็อตหน่อยตรงประตู
แล้วประตู
ปู20,000สุดท้ายไปวิ่งเข้าค่ะตีปูวิ่งไปทางขวาเลยนะคะ
ที่เหลือไปตีหินเลยครับ
ตรงเลยนะครับ
ฉันมาแล้วทุกคนตีเดียวกับน็อตมาทางซ้ายครับมาทางซ้าย
ราชาตายเอ้ยราชา
แล้วจะตูแล้ว
ตีปูขึ้นไปแคบหิน
ยืนที่เหลือยืนกลางหน้าประตู
แล้วตรงค่ะ
หน้าไอ้ตรงมาร์ค6อ่ะ
ราชาหินซ้ายครับ
มาชนราชาอยู่มาชนราชาอยู่
ฉันตีหิน
ราชาโอเคพี่
ฉันไลฟ์อยู่ด้วย
ราชาเข้าหินครับราชาเข้าหิน
ที่ live stream
ใช่ยอดเลยพี่
สุดยอด
เดี๋ยวเอาไว้ดูย้อนหลังนะ
ราชาตายครับ
เราได้ยังครับเนี่ย
อะไรส่วนตัว
ยึดถิ่นแล้วครับยึดถิ่นแล้วพี่ตะปูมีใครไปดักจุดเกิดไหมครับ
เรากำลังไปพี่
เราได้
เหลือไปหิน
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
เจนไปที่หินเลยครับ
ตีเฟี้ยวกับน็อตตีเล่นมาทางซ้ายครับมาทางซ้ายหินครับ
อยู่หลัง
อยู่ตรง mark แดงที่ไม้ตั้ง
โอ้คุณอย่างชอบเลยอย่างนี้แอมเลยครับ
กดเกิดนะครับ
ตีกันหินดันได้ครับตีเล่นกันหินดันได้ครับดันได้ทุกเซฟครับ
107
ราชาพยายามวิ่งไป
ดักราชาหน่อยว่าราชาอยู่ไหนอ่ะ
ดันมาหน้าเกิดเลยดันมาหน้าเกิดเลยที่เราอะ
ไม่จอมพลอยู่
ราชาอยู่ตรงเสาครับราชา
อยู่ตรงเสาเดี๋ยวน้องเคลียร์ราชาให้
มาเล่นหน้าเกิดเลย
เดี๋ยวถอยไปด้วย
ยังอยู่ครับราชายังอยู่นะ
เอาสมุหายอยู่โอเคราชา
โอเคดันมาหน้าเกิดเลยพี่
ราชาตายนี่ไปพี่เล่นหน้าเกิดครับนี่นอนหน้าเกิดครับ
ปั๊มคิวปั๊มคิว
อยากได้คะแนนนะขอปั๊มหน่อยสิ
ตีหินก่อน
400,000แล้ว500,000
400,000เนาะ
500,000 500,000
เลี้ยงว่าพี่น็อตเอาไง
เลี้ยง
แต่ก่อนยึดธงได้
เลี้ยงแสน
เลี้ยงเถอะ
เลี้ยงครับพี่เลี้ยงดีกว่า
เลี้ยงหินเลี้ยงหินเลี้ยงหิน
หยุดตีครับ
เท่าไหร่แล้ว400,000อ่ะ
เหลือสักแสนไหมมันไม่ออกมา
ก็หยุดตีหินนะพี่ต้นฝากบอกสัญญาณนะครับหยุดตี
ชนะเลยเนี่ย
แต่คือมันจะเด้งออกไปเลยก็คือหยุดตรงเลย
เขาแบ่งหนึ่งคะแนนด้วยอ่ะเขาแบ่งคะแนน
แล้วก็โถมมากันตรงนี้แล้วป่ะ
กดโถมมาหน้าประตูให้หมดเลย
ถอย
โถมมาจุดเกิดครับโถมมาจุดเกิดครับ
หัวตี้เรียกเพื่อนมันตรงนี้
นี่เราขอแต้มนี้ได้ไหม
หินยังมีคนตีอยู่นะครับ
หัวตี้เรียกมาเรื่อยๆครับ
ได้คะแนนครับ
หินแตกแล้วครับหินแตกแล้วครับ
โอเคครับเรียบร้อย
เรียบร้อยยังไม่ได้ตีใครสักคนเลย
จบไวมาก
ไม่ยอมหยุดตี
แต้มโคตรเยอะ
เรียกเพื่อนหน่อยปั๊มไป
โอ้
ธงยังไม่ทันยึด
เร็วมาก
ทัน
อะไรวะ
ยังไม่ฆ่าใครเลยมาโถ
จริง
สมอกเหรอสมอก
น่าจะได้ล้านหินป่ะ
ทำไมสมอกได้อะไรวะน่ะ
ล้านหินไง
นี่โกง
เนี่ยถึงบอกไงว่าอย่าตีเนี่ยรู้เลยใครตีสม็อกเนี่ย
เดี๋ยวก็เห็นบอกว่ามันจะจบแล้วก็ไม่ตีเลย
ไม่เป็นไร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 
เขาไม่หยุดกันอยู่แล้วไง
หรอโอเคโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตั้งแต่แสนแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พูดเล่นแซวเล่นไปเถอะจริงจังนะเราน่ะ
ไอวีเอ็นมันก็ตี
รอบนี้มันง่ายจริง
มันแบบโ
เป็นน้ำมันย้อน
ตัวที่มาอย่างเหมือนตัวเด็กเลยอ่ะแม่งเวล75เองอ่ะ
มันทำตามคำสั่งครับแค่เดินออกมาเฉยๆเห็นไหมมันเดินมาเรื่อยๆอ่ะ
หายซากที่แตกทำไมชื่อเป็นสีขาว
สีขาวนี่ก็หมดประสาทแล้ว
ข้างบนเดินเย้ถั่วพระราชาเมื่อกี้โคตรเท่
ที่มาคนเป็นของพี่ออฟนะ
ไม่ได้เอาทองออกมาสาเลย
พี่ไม่รีบโอนหัวคืน
เออเว้ยแม่งเอ้ย
หายเลย
มันไม่เอาทองออกจากปราสาทด้วยนะไม้
ดักสติล
ไปแล้วดาก็ไม่ออก300กว่าล้าน
ก็ไม่ออก
150 M ไม่เอา
หน่อยนะ
เอา
ให้เราก็
ให้เราอ่ะไม้
ที่มันใจดีอย่างวะ
แล้วก็ Dark Steel ต้อง100 กว่า M
Dark Steel 159 M ครับ
ขอบคุณ
ทองอีก15,000
แจม
ขอบคุณเขาหน่อย
คนดีอย่างวะ
ขอบคุณมากคนดีมาก
ลืมหรือเปล่า
ไม่ทำไม warrior เปลี่ยนเป็นธงประเทศไทยวะคืออะไรไว้
ลืมไปต้องไปตีบอสใช่ปะ
ใช่ครับออกไปตีบอสแบบ
ออกไปตีบอสตัวเองครับ
ออกไงนะอ๋อ
จะไล่ทำไมเนี่ย
กด exit แล้วมันจะมีประตูขึ้นมา
ไล่ทำไม
ต่างคนต่างไปตีเลยเหรอ
รอเวลา
เก็บกล่องแมทตัวเองนี่
มันมีคนไปแซ่บอสอะในจันทรา
กดออกแล้วยืนเฉยๆ5 วิ
แม่
ยืนเฉยๆแล้วกดออก
กดออกไงนะ
กดออกยืนเฉยๆ5 วิใช่
ยืนเฉยๆครับแล้วก็ให้กดเห็นไหม
เหมือนกดออกรับแรง
กด exit อะพี่ exit แล้วมันจะมีปุ่มประตูขึ้นมาทางขวา มีชอนตีไปหมดแล้วเนาะ